สวัสดีพี่น้องนะคะมื้อนี้เฮามาเล่นอยู่ไสก่อเหรอ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเนาะเมืองศรี
วัด
วัดหยังบ่รู้ชื่อนะ
วัดวัด
สิพาไปเบิ่งอีหยังสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังพุ่นเห็นบ่พุ่น ผู้ชายค่ะ เพิ่นพากันหาปลาไหลเพิ่นตั้งเวทีแล้วเด้พุ่นเวทีเพิ่นอยู่พุ่นตั้งเวทีแล้วเขามาหาปลาไหลเฮ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ปลาไหลมีเกียรติเอ้า ปลาไหลมีเกียรติก็งูสิคะ ให้สาวจงอ่างไทยเลยเด้อค่ะ พุ่น เนี่ยก็พอ ปลาคอบ่มีเกียรติบ่มาค่ะปลาคอบ่มีเกียรติ กินแล้วเปลืองเงิน
รุ่นบ่รุ่นบ่เปลี่ยน
โอ้ยนี่สลิด สลิดกับปลาดุก ฮะ
เอาตะเคียงเอาเคียงซ้อนเอาเคียงซ้อนเอาเคียงซ้อน
กินแล้วเปลืองเงินจุ่มปลาคอตาเดียว โอ้ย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  โอ้ย sorry ค่ะ sorry ค่ะ อืม พวกนี้พี่น้อง บันเทิงเลยแหละค่ะ มันบ่มีหูเนาะไปเลยก็ได้ มึงเนี่ยพี่น้อง นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตหมอลำเนาะ เวลาว่างงานกิจกรรมงานอดิเรกค่ะ มีมึง เป็นตะปั้นเขาติดมือดีแท้ ว่ามีหูปลาไหลไปเลยเนาะ นั่นเอาได้ดุกสองตัวแล้วสิว่าจะป้นหน่อยเดี๋ยวพอ นี่
เข้าไปแล้วเที่ยวนึง
ที่โอ้ไปเที่ยวนึงเลยแม่นบ่ ว่าผ่าเตือนสายเจ้าอ่างผ่าท้ายคลิปนะพี่น้องมึงพุ่นผู้ให้กำลังใจก็หลายแห้งดิ เอ้าแม่มึงแม่นั่นมันคือสารตะปูแต่ที่สุดท้ายหมูน่ะ ไปจะเอากันหัวหมูไข่ต้มไปถวยดีแท้ แม่มันเป็นคนแบบได้แท้โอ้ตายตาย เขามีแต่ผู้หญิงมาจากของมานั่งเป็นผู้ชายผู้เดียวโกโซอยู่ วันพลุงเขา นั่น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  ว้ายกำนั่นเนี่ย ปาก เพิ่นสาแล้ววันนี้มันนั่นเนาะไปพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมมาพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ